สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่สุคน อย่าหันหาเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ คือเก่าครับ หาออกมายิงปลาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าปิดนะครับ ฟ้ามืดเลย บ่รู้สิทอโตบ่นะครับเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ ว่ามีแต้มมีโตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะครับเนาะ โดนครับ โดน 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 ติด ติด โดนครับ โดน โดนแล้ว โดนเลย ปลาอยู่ลึกนะครับเนาะ ผมลองยิง โดนใช่ ปลายัง ปลานิล โดนจุดใด โอ้ ปลานิลครับ ตัวงามอยู่ โอ้ เก็บครับ โอ้โห ไซส์งามเลย ไซส์ใหญ่ โอ้โห โอ้เลยครับ ตัวนี้ เย้ ไซส์ลูก โอ้ โดนครับ โดน ปลานิลเนาะ ตัวงามอยู่ มาเลยครับ นี่ ตัวงามอยู่ครับ ปลานิล นี่ครับ น้อง งามครับ โดนกลางโตเลย
เย้
หลายโดนครับ ปลาค่อ ผมบ่ได้กดของหายเนาะ มันมาลึก แต่ยิงไปแล้วมันเห็นดิ้นอยู่ ปึดปึดปึดอยู่ หลายโดนครับ โดนจุดใดเนาะ ปลาค่อ ปลาค่อ นั่น โดนอยู่เนาะ ขาวๆ ปลา โดนอยู่ครับ โดน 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 หก โดนเฉย ได้ โดนเฉย โดนเฉย จุดใด อุ้ย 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 มา อย่าขาดนะ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ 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 ดิ้นแฮง ดิ้นแฮงครับ ดิ้นแฮง สาว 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 อย่าดิ้น อย่าสาวดิ้น ติด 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 อย่าติด อย่าติด ขึ้นมา อย่าติดขึ้นมา อี โอ้ ใหญ่อีกแล้วครับ ปลาค่อ มาลึกเนาะ ผมบ่คิดว่าอีโดนเลย บ่ได้กดท้ายเนาะครับ โอ้ เกียดขามเฮีย จุดนี้พอดี ฮ่า ม่านเลยครับ มื้อนี้ เก็บครับ ครับ พ่อแม่พี่น้อง ผมก็คือออกการยิงแล้วเนาะครับเนาะ ประมาณอยู่ครับ หนึ่งกลมกับสี่แบน เดี๋ยวลองมาชั่งปลาค่อกับปลานิลตัวนี้เบิ่งเนาะ มันได้จักกิโลเนาะ ปลาค่อเนี่ยเนาะ เบิ่งกันนะครับเนาะ กิโล ศูนย์ครับเนาะ โอ้ ดิ้น ยับ 2 โลครับ โล 9.8 ปลาค่อตัวนี้ มึงปลานิลนะครับเนาะ นี่ใช่ไหม เอาหลอดนี่กิโลบน ศูนย์ครับ เห็นบ่เนาะ อ่ะ เห็น เป็นตัวนี้โลครึ่งครับ 1.55 เนาะ โอเคครับ มื้อนี้หมานอยู่ครับ ครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ อย่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมอยากไปเฮ็ดหยังเนาะ อยากไปหาหยังกินครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะครับเนาะ ผมยวนไทบ้านโคกก็คือเยี่ยมลาจากกันเลยครับ สวัสดีครับ